มาครับ มาดู ต้นทุเรียนที่ถูกชุบชีวิตนะฮะ คือต้นน่ะโตแล้ว แต่ว่า อายุประมาณสี่ปี สามสี่ปี พ่อปลูกไว้นะฮะ นี่เราปลูกไว้กินเอง แต่ว่ามันกิ่งมันแห้ง แห้งแบบ ใบร่วง กิ่งแห้งเลยนะฮะ คิดว่ามันจะไม่รอดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ รอดแล้วก็แตกกิ่ง แตกใบใหม่นะฮะ สวยใช่ อ่า มี ลูกพี่มาดูแลใส่ปุ๋ยนะฮะ น่าจะรอดแล้ว ดูอาการ อืม ก็ถือว่าเริ่มต้นใหม่ เริ่มจากศูนย์ แล้วก็ต้นก็ คงไม่สูงมากฮะ เหมือนทุเรียนสมัยใหม่ ก็ปลูกกัน ต้นไม่สูงมาก บางส่วนก็เทคนิคปลูกระยะชิด อืม มีขนุนมีกล้วย มีเงาะ ดูกิ่งกันหน่อย ต้อง มีกิ่งนะ แจ๋ว นี่ถ้าเกิดตอนนั้น ไม่ได้แห้งก็น่าจะ น่าจะให้ลูกให้ผลผลิตละ เดี๋ยวนัดอยู่ก็ เดี๋ยวคุณกำลังสูบน้ำไง อ๋อ ดูมีกิ่ง <laughs> มีออกมาไงนี่กิ่งนี้ <laughs> เหลือเชื่อจริงๆ อืม ดู มีกิ่งรอบต้นแฮะ แจ๋ว